เวลา 16:32 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ ทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 พุทธศักราช 2568 โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประเสริฐยามัน ผู้ชนะเลิศการทดสอบกอรี ในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1440 อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยมีนายมานิตทองแสง ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานให้ความหมายภาษาไทย จากนั้นนายอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรีกราบบังคมทูลชีวประวัติของศาสดามุฮัมหมัดโดยสังเขป งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เป็นงานฉลองสำคัญของชาวไทยมุสลิม เพื่อรำลึกถึงเกียรติประวัติ เชิดชูคุณธรรมคำสอนและ มุ่งมั่นปีศาสดามุฮัมหมัด มุ่งมั่นและสร้างความตระหนักในการน้อมนำคำสอนและแบบฉบับอันประเสริฐยิ่งของศาสดามุฮัมหมัดมาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิต เพื่อเกิดความรักและความสงบสุขแห่งมวลประชาชาติ งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 59 ซึ่งสำนักจุฬาราชมนตรี สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด สมาคม มูลนิธิโรงเรียน องค์กรมุสลิม องค์กรภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 เมษายนนี้ เพื่อนำเสนอเกียรติคุณของศาสดามุฮัมหมัดผ่านนิทรรศการวิชาการ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะที่ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยมุสลิม รวมทั้งเพื่อแสดงศิลปะและวัฒนธรรมอิสลามที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตมุสลิมที่บูรณาการกับสังคมไทยมาช้านาน และให้เกิดเอกภาพในการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม ตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพุทธศักราช 2540 จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายประเสริฐรามัน ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปชาย และนางสาวดารามูตะศรียะมูดี ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปหญิง ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1440 หรือพุทธศักราช 2562 พระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายอดัม แวแมะ ผู้ชนะเลิศการประชันเสียงนกเขาชวา และพระราชทานโล่เกียรติคุณ แก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสในพิธีเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446
ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงศรัทธาและเจตนารมณ์ที่จะรำลึกถึงเกียรติประวัติอันประเสริฐของท่านนบีมุฮัมมัดแล้ว ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะน้อมนำจริยวัตรอันงาม และหลักธรรมคำสอน ของท่านนบีมุฮัมมัด มาเป็นแบบอย่าง และแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วย หากชาวไทยมุสลิมทุกคน พร้อมใจการประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ และร่วมกันสร้างความรู้ความเข้าใจ ในหลักการของศาสนาอิสลาม อย่างถ่องแท้ถูกตรง ก็จะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ชีวิต ของแต่ละคน และสังคม ประเทศชาติ ซึ่งมีความแตกต่างหลากหลาย อาจจะเป็นการสดุดี เกียรติคุณของท่านนบีมุฮัมมัดได้อย่างดีที่สุด
จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประสานศรีเจริญ ประธานฝ่ายพิธีการศาสนาอ่านบทร้อยแก้ววันประสูติองค์พระศาสดาเป็นภาษาอาหรับ นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีนำกล่าวดูอาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์เป็นภาษาอาหรับพร้อมอ่านบทสดุดีพระเกียรติคุณและการประสานเสียงจากคณะกรรมการอิสลามและอิหม่ามประจำมัสยิดต่างๆ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาทศมราชา มหาวชิราลงกรณ์จำลองกำแพงและประตูของพระบรมมหาราชวังประกอบด้วยสายธารแห่งน้ำพระราชฤทัยดุจมหาชลาลัยบรมราชจักรีวงศ์ฉายภาพพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีโฟโต้บูธโครงการพระราชดำริที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมทั้งนิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการการสร้างความเชื่อมั่นฮาลาลของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลผ่านแนวทาง 2 AI ประกอบด้วย AI1 คือการฝึกฝนและปฏิบัติจริงในทุกมิติของงานด้านฮาลาลทางด้านมาตรฐานฮาลาลห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญและความเข้าใจเชิงลึกในการกำกับดูแลและพัฒนาระบบฮาลาลเช่นนิทรรศการสมุนไพรศาสดาแสดงตัวอย่างสมุนไพรที่กล่าวถึงในอัลฮะดีษที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามแนวทางของศาสดามุฮัมหมัดเช่นฮับบะตุสซาดะหรือเทียนดำและอินทผลัม รวมทั้งนิทรรศการความรู้เรื่องมาตรฐานฮาลาลที่มุ่งส่งเสริมสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนและผู้ประกอบการเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตและธุรกิจอย่างถูกต้อง ส่วน AI2 คือการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนบริการการดำเนินงานฮาลาลเช่น การใช้ AI เพื่อให้ระบบฮาลาลได้พัฒนาอย่างมั่นคง และสอดคล้องกับหลักการศาสนา เช่นนิทรรศการแสดงการติดตามความพึงพอใจและความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ผ่านแอปพลิเคชันฮาลาลรูทเสนอการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ฮาลาลของผู้บริโภค ผ่านกิจกรรมต่างๆ